ฮอจุงพูดถึงพี่อองอองหน่อย อุ๊ย มันใจนี่ไปไหม เออ ได้ งั้นหนูจะ ถือโอกาสตรงนี้พูดถึงพี่ออนละกัน พี่เขาเป็นคามิโอชิหนูตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เขาก็ยังเป็นอยู่ ก็ มันก็ถึงวันที่ พี่เขาก็ต้องเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าเราก็ยังอยากที่จะ support พี่เขาไปอีกเรื่อยๆเลย เพราะว่า เขาเป็นคนที่มี passion แล้วก็มีพลังในการทำงานสูงมากๆ แล้วก็ เชื่อได้เลยว่าแบบพี่ออนจะไปไกลมากแน่ๆ แล้วก็ ถ้า แบบ รู้สึก รู้สึกไม่ดีหรือรู้สึก อะไรหลาย ๆ อย่างไปแบบแต่ว่าถ้าหันหลังมาก็ยังจะเจอแบบว่าหนูที่ก็ยังจะเป็นน้องที่น่ารัก แบบที่เป็นน้องที่คอยรับฟังพี่เสมอละกัน แล้วก็จะเป็น แฟนคลับตัวน้อยๆเป็น move on ของพี่ออนตลอดไปค่ะ รักพี่ออนนะคะ <laughs>